เรามาพูดถึงประเด็นข่าวที่น่าสนใจกันวันนี้นะครับ
ครับ
เกี่ยวกับการจับสลากฟุตบอลชายเอเชียนเกม
อืมอืมมันมีเรื่องปัญหาคือขึ้นมา
ครับ
จับสลากแบ่งสายโปรแกรมกันไปเรียบร้อยหมดแล้ว ปรากฏว่าปาเลสไตน์กับสหรัฐอเมริกาเขาแย้งขึ้นมา
อ่า ครับ
ไม่มีชื่อในกลุ่มที่จับกันไป
โอ้โห คือเป็นสองทีมที่ตกสำรวจนะครับคือไม่รู้ฝ่ายจัดเนี่ย
ใช่ถูกต้องอ่ะ
ไปลืมได้ไงนะเจ้าภาพนะครับ
<laughs> ใช่
ก็คือปรากฏว่าจะเรียกว่าการจับสลากใหม่ก็ไม่ได้
ถูก
นะครับ เพราะว่าคือให้คงสายที่จับสลากมาตั้งแต่แรกไว้
ถูกต้องครับ
แล้วก็โดยการเอาสองทีมเนี้ย ไปจับว่าจะอยู่กลุ่มไหนนะครับ
ถูกต้อง
ล่าสุดปรากฏมาว่าปาเลสไตน์ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย
อืมอืม
ไปอยู่กลุ่ม เอ กับเจ้าภาพก็คือมีอินโดนีเซีย
นั่นนะฮะ
ฮ่องกง ลาว ไต้หวัน แล้วก็ปาเลสไตน์นะครับส่วนไทยเนี่ยไม่มีผลกับเรื่องนี้
ใช่ฮะ ถูกต้องครับ
นะครับ
ส่วนสหรัฐอเมริกาอยู่ในกลุ่ม E นะฮะเกาหลีใต้คีร์กีซมาเลเซีย
ครับ
แล้วก็บาห์เรนนะฮะ
ใช่ครับ ไทยก็เอาอย่างย้ำกันอีกรอบนะ ไทยอยู่กับอุซเบกิสถาน บังกลาเทศ แล้วก็กาตาร์
อืม
คือมีทั้งหมดเนี่ยหกสาย เอาจ่าฝูงก็รองจ่าฝูงเนี่ยเข้ารอบไปนะครับ
อืม เข้าแน่นอนอยู่แล้ว
ก็คือเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โดยจะใช้อันดับ
ใช่
สาม ที่ดีที่สุดเนี่ยมากถึง สี่ ทีม
อือหือ
โอ้ผมมองว่าแบบนี้โอกาสเข้ารอบของทีมชาติไทยเนี่ย
มีสูงมาก
ยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะจริงๆแล้วก็หวังว่าจะต้องเข้ารอบเป็นอันดับ
ใช่ ครับ
หนึ่งหรือสองด้วยซ้ำแต่พอมีแบบว่าอันดับสามที่ดีที่สุดเพิ่มมาอีกเนี่ยโอ้โห
อืมอืมอืม ใช่
โอกาสเข้ารอบนี่สูงมาก
ใช่ฮะ ก็ส่วนโปรแกรมฟุตบอลชายเอเชียนเกมเนี่ยจะเริ่มในวันที่ สิบ สิงหาคมนะก็ประมาณอีกสองสัปดาห์
ครับ โอ้ใกล้แล้ว
ใช่ฮะ
นะครับ ก็จังหวะนี้ก็จากโค้ชโย่งก็เตรียมทีมกันอยู่นะ เหลือประกาศรายชื่อ
ใช่ครับ
ยี่สิบสาม คนสุดท้ายครับ ต้องรอดูว่าผลงานของพวกเขาในเอเชียนเกมจะเป็นอย่างไรครับ
ครับ